ตรงนี้สวยแต่ว่ามัน กลางแจ้ง
จะไปออกกองตอนไหน เดี๋ยวไม่รู้มันบอกวันไม่ได้หรอกทุกคนแต่ว่า อีกไม่ถึง <laughs> อีกแป๊บเดียวอ่ะอีกอีกแป๊บเดียวมากๆก็จะไปแล้วแล้วก็ ไม่ได้อยู่กรุงเทพด้วยก็อาจจะไม่ค่อยสะดวก มาไลฟ์อะไรอย่างนี้เท่าไหร่เดี๋ยวต้องคุยกับ ข้างทานด้านบนดูแล้วก็อาจจะไม่ได้เจอหนูแบบนานหน่อยเพราะว่ารถโชว์อะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้ไป งาน theater อะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้ขึ้นเพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ใช่ก็ เดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดูนั่นแหละว่าทำงานอยู่เรื่อยๆทำยูบอยู่นะโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูนะ ใช่น้องสเตทเลยไม่ได้ไปหาเออหนูเห็นบางคนแบบลุ้นตั้งแบบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบรอบ ไลฟ์ฮูปกำลังชมเน่อยู่จริงเหรอ รักพี่ฮูปนะไม่รู้ชมอะไร เกมตัวหายสับสนจริงทุกคนทุกคนห้ามลืมหนูนะพูดจริงๆทุกคนห้ามลืมหนูนะจริงๆนะกลับมา Circle Jam ทุกคนต้องแบบ ทุกคนต้องจำหนูได้นะเข้าใจไหม เจอกัน Circle อืมเจออีกที่ Circle เลยอะทุกคน แล้ว Circle หนูแบบเวลาซ้อมน้อยมากมากๆแต่หนูก็เชื่อมันจะต้องออกมาดีหนูจะทำให้ทุกคนภูมิใจจะทำให้แม่ภูมิใจ เดี๋ยวหนูก็มาอดคิดถึงพวกเราไม่ได้แล้ว <laughs> ก็ได้ เธอเก่งอืมให้ดาวทั้งสามดวง นี่ใครอะ ไม่บอกค่ะต้องอ่านชื่อเอง ทุกคนแล้วแบบพรุ่งนี้หนูมีทำงานใช่ปะที่ที่แบบที่แบบงานเป็นเคสอะไรแล้วแบบ วันอังคารหนูก็สอบ แบบสอบกลางภาคอะแล้วหนูไม่ได้อ่านหนังสือเลยที่แปลว่าเลยแบบเลยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วหนูก็ไม่ได้ไปเรียนเลยเพราะว่าหนู ติดกองเยอะมากเพราะว่ากองส่วนใหญ่จะเป็นพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วแบบ หนูว่าไม่ได้ไปเรียนเลยทุกคนแล้วหนูก็แบบต้องมีซ้อม Circle Jam ด้วยที่มันแบบมีวันแบบซ้อมยาวๆแล้วหนูก็ลามาต่อบล็อกด้วยหนูก็ จะจะจะผ่านทำนี้ไปไงแต่หนูคิดว่าก็คงต้องตามเวรตามกรรมอะแบบได้แค่ไหนก็แค่นั้นเพราะว่าเรามีเวลาเท่านี้เพราะว่าโรงเรียนหนูแบบพวกนักกีฬาที่เขาไม่มีเวลาอะไรอย่างงี้ก็เยอะอยู่ก็ถือว่ามีเพื่อนละกัน เอ้ยนี่มันต่อยแก้ม In Thailand we don't do this.
อ่ะ อุ้ยคนมาดูเยอะจังเลิศ พอแล้วพูดเธอ
ตัดคลิปจะเสร็จแล้ว แต่อัพนานจัดอะเน็ตไง ใช้เน็ตหอไหมคะ นานกว่าเดิม เราจะไปแล้วนะ ไปยัง
แม่มาแล้วเหรอ
ใกล้
ดูได้ยังไงอะ
สัมผัสได้
โอ้โห สุดยอดเก่งมากเก่งมาก
เขาบอกว่าเขาบอกว่าพูดภาษามิโอริเป็นไหม เลิศ
ค่ะ
ตัชตัชเลิศตัชแต่ไม่อะไรนะ
บา
เก่งมากเก่งมาก
คิดว่าน่าจะไม่มีใครพูดได้อะแต่ว่าเข้าใจ
เลิศ ตัชไม่อะไรเก่งมากเก่งมากเก่งมากไม่อะไรอีกนะ
เก็บว่าเก็บว่าก็คือภาษาเธอแหละ
คาถาพี่มินั่นแหละออกมาจากพี่มิอ่ะ มีอะไรอีกนะ
ไม่รู้ว่า ทำน้ำหน้า
สมน้ำหน้า เออใช่ให้พี่โอริสอนภาษาญี่ปุ่นทุกคนพี่มิเป็นคนไทย
นี่ไงวันนี้พูดไม่
ใช่ พี่มิเป็นคนไทยตัชตัชมาก
พูดคุยไม่ได้
ตัช
ตาช
นั่นไม่ใช่ภาษาคนนนท์เหรอ ภาษาคนนนท์ต้องอะไร อะไรจ้ะหนู
ใช่
อะไรจ้ะหนูแล้ว
อะไรจะหนู
แล้วก็แบบอย่ามั่น <laughs> อย่ามั่น ใช่ อะไรจ้ะหนู สอนอะไรพี่มิล่าสุด พูดไม่ได้ <laughs> โคตรตึงโคตรตึง
พอตื่นพอตื่น
เออโคตรตึงโคตรตึง
ไม่คิดว่า
หิวข้าวเหรอ
ใช่
กินข้าวยัง
ยังดิ
อยากกินบะหมี่อ่ะพี่
เพิ่งกินมาไม่ใช่เลย
อยากกิน <laughs> ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เหรอ <laughs> พี่มีบอกอยู่ไทยตั้งแต่หนูยังไม่เกิด ไม่ พี่มีอยู่ไทยปีเดียวที่หนูเกิด
ใช
สอง่พันแปด หรือสองพันเก้า
ไม่รู้อะประมาณแปดใช่แปด
เย่ Hello พี่มิโอริ
ฉันมาก่อนปะเธอ
หนูสองพัน
เอ้ยไม่ใช่
หนูเกิดสองพันแปดสิงหา
ใช่
มาก่อน
มาก่อน
มาทำอะไรตอนนั้น
ฮะ <laughs> ก็มา มาตามพ่อ
พี่มิโอริเป็นคนญี่ปุ่นแต่พูดไทยชัด ไม่ พี่มิโอริเป็นคนไทย
บ้าบอ
เฮ้ยเฮ้ย พูดเป็นด้วยอ่ะ รู้ได้ไงว่าต้องพูดอย่างนี้
เธอไม่ต้องเธอ หนูคะ
คะพี่ ว่าไงคะ
นี่คือลายของหนูค่ะ
<laughs>
อืม ทุกคนมาหาโมเน่ค่ะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
เอ้า
ทุกคนนี่หนูเพิ่งไปสอบมาเป็นการสอบที่แบบจะมารีวิวรีวิวคืออะไรจะมารีวิวการสอบที่ไม่ได้อ่านหนังสือเลยนะคะเพราะว่าหนูไม่มีเวลาอ่านเลยเนื่องจากซ้อมหลายงานมากแบบ หนูซ้อม Circle Jam ใช่ไหมทุกคนแล้ว คือหนูอะมี บี ที Circle Jam แล้วก็มีถ่ายหนังแล้วก็มีซ้อมอีกงานหนึ่ง หมดยัง
มีอีกงานหนึ่ง
อะไรอะ อ๋อมีแล้วก็มีอีกงานหนึ่งแล้วหนูก็แบบ แล้วหนูก็ไม่ได้อ่านหนังสือแล้วทุกคนเพราะแบบมันเลิกแบบสามสี่ทุ่มทุกวันแล้วก็ตื่นเช้าไปนู่นไปนี่ทุกวันหนูก็เลยไม่ได้อ่านเลยเลยหนูก็จะมารีวิวนะคะว่าหนูทำเลขไม่ได้เลยสักข้อเดียวอะทุกคน อะไรทุกคนนี่เพื่อนหนูให้ตุ๊กตามา คาปิบาร่าอะไรเว้ยหนูเล่น buddy กับเพื่อนตอนนี้แม่ยึดแล้ว นั่นแหละแล้วก็คือหนูทำเลขไม่ได้เลยสักข้อแล้วก็ แล้วก็คือหนูมาสอบแค่วันเดียวนะเพราะว่าอีกวันหนึ่งหนูไปออกกองอะ <laughs> แล้วหนูว่าสอบทำเลขไม่ได้เลยแล้วก็ เออต่อไปวิชาอะไร อังกฤษอังกฤษง่ายมากไม่รู้ทำไมแบบอยู่ดีก็ง่ายปกติครูจะออกยากมากมาตลอดอังกฤษแต่ว่าวันนี้ง่ายแบบง่ายมากแบบง่ายแบบเด็กป สามก็ทำได้ทุกคนใช่อังกฤษนะคะมีเรื่อง phrasal verb สำนวนแล้วก็ do make take have ง่ายมากแล้วก็เอ่อ ไอ ที เป็นชื่ออะไรนะ intro อันนั้นไม่รู้คอมพิวเตอร์สักอย่างหนึ่งอะแล้วก็ก็คือใช้เวลา คือไอทีอะหนูไม่ได้อ่านมาเลยแบบหนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะมีสอบอะแล้วหนูก็เขาก็ถามว่าแบบวิชาที่เกี่ยวกับเอ้ยอาชีพที่เกี่ยวกับไอทีอะ มีอะไรบ้างอะไรเงี้ยหนูก็ หนูก็แบบจำเอาหน้าห้องสอบแบบใช้เวลาจำนาทีหนึ่งอะทุกคนเองจำได้เลย ปะวะ จำไม่ได้แล้วอะมี Network Engineer แล้วก็ อะไรวะจำไม่ได้แล้ว Network Engineer ไอ ที Manager จำไม่ได้ละจำได้แค่นี้แหละแต่จำได้ว่าเขียนไปห้าอันใช่ แล้วก็นอกนั้นก็ทำไม่ค่อยได้เท่าไหร่แล้วแบบทุกคนรู้ป่ะคือมันมีข้อหนึ่งอะถามว่าซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์แตกต่างกันยังไงแล้วหนูไม่ได้อ่านไปเลยใช่ป่ะหนูก็ไม่รู้มันแตกต่างกันยังไงหนูก็เลยแล้วแบบคือหนูมาเว้นไปแล้วสองข้อหนูไม่อยากเว้นสามข้ออีกเพราะว่าหนูเว้นสองข้อติดกันถ้าหนูเว้นไปสามข้อติดกันมันจะแบบจะดูแย่หนูอายครูเก็บข้อสอบหนูก็เลยเขียนแถๆไปว่าซอฟต์แวร์เป็นระบบในคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในระบบของคอมพิวเตอร์แต่ว่าฮาร์ดแวร์เป็นระบบที่อยู่ในอุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์หนูแบบเขียนมั่วมากหนูไม่รู้ด้วยนะว่าเป็นอย่างนั้นจริงไหมอ่ะ นั่นแหละ ก็ประมาณนั้นไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะคะแล้วเขาก็ให้แบบเขาก็ให้รูปแบบอุปกรณ์ในคอมพิวเตอร์มาแล้วก็ให้เขียนว่าอันนี้เป็นแบบว่า ใช้แบบหน้าที่อะไรแบบ in input output process storage อะไรก็ไม่รู้อ่ะ หนูแบบ ไม่รู้อะแล้วก็เขียนไปมั่วๆแล้วกันแล้วก็ แล้วก็วิชาสุดท้ายเคมีทุกคนเคมีหนูจะบอกว่าหนูเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าหนูคิดว่ามันจะยากกว่านี้ทุกคนปรากฏว่าคือหนูทำได้หมดเลยแล้วก็เหลือแค่สองหน้าสุดท้ายที่หนูทำไม่ได้เลย <laughs> แต่ตอนนั้นทำได้หมดเลยมันมีสามสิบข้อทำไม่ได้ประมาณห้าหกข้อแต่ไม่เป็นไรหรอกเกือบถูกนะเออไม่รู้ว่าหนูก็มั่วๆ ฮาร์ดแวร์ไม่ใช่ระบบแกอ๋อหนูไม่รู้ค่ะหนูไม่ได้เข้าเรียน หนูไม่ได้เรียนเลยอ่ะหนูไม่ว่างอ่ะ นั่นแหละ ก็แต่หนูคิดว่าเคมีน่าจะได้เยอะเพราะว่าฉลาดมาก ภูมิใจในตัวเองมากว่าฉลาดสุดๆไม่รู้ฉลาดมาจากไหนอะทุกคนอยู่ดีความรู้เดิมก็เข้ามาในหัว เรียนอยู่แอบมาดูโมเน่แป๊บๆอ่ากลับไปเรียนเดี๋ยวนี้ เออคือมันไม่ถึงคือมันก็มันไม่ถึงขั้นตื่นเต้นแต่ว่ามัน มันลุ้นว่าแบบว่าจะมีคนมาไหมอะไรอย่างงี้แต่ว่าก็มีคนมาประมาณที่หนูคิดไว้แหละว่าแบบว่าถ้ามีคนมาก็น่าจะมีคนมาประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่มาแล้วก็ร้องเพลงกันเพราะมากเคยพูดเปรียว แล้วก็ ก็เป็น feel แบบคือหนูอ่ะเป็นคนแบบว่าเขินแบบว่าเวลาแบบคนอื่นมาเซอร์ไพรส์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแบบอยู่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแบบเวลาเพื่อนเซอร์ไพรส์วันเกิดที่โรงอาหารแบบเมื่อนานมาแล้วก็เราก็จะแบบว่าเขินๆแล้วก็ทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าเออเราก็ยังเหมือนเดิมเลยก็ยังเป็นเด็กน้อยเหมือนเดิมที่แบบว่าเวลาคนมาทำอะไรให้แล้วเราทำหน้าไม่ถูกเราจะแบบว่า มีอย่างเงี้ยทุกคนหนูทำเหมือนเดิมหนูหนูรู้สึกเหมือนเดิมหนูรู้สึกว่าตอนนั้นคือโรงหาโรงเรียนแล้วก็มีเพื่อนร้องเพลง Happy Birthday ให้แล้วทุกคนก็ถือเค้กแล้วหนูก็ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากนะคะถึงแม้ว่าหนูจะทำทำทำหน้าไม่ถูก <laughs> get feel ใช่ไหมมันแบบว่าแบบ มันอย่างเงี้ยทุกคนแต่หนูก็ดีใจนะแบบดีใจจริงๆแต่ว่า มันทำหน้าไม่ถูกอ่ะ เหมือนตอนติดเซมมาทุกคนตอนติดเซมเอลอีเวอร์เคบีหน้าหนูก็แบบ หน้ามันดูงงๆอ่ะหน้ามันเหมือนคนรู้อยู่แล้วแต่ไม่รู้อ่ะแต่ว่าแบบมันเหมือนคนรู้แต่มันไม่รู้อ่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน ไว้เจอกันบ๊ายบาย